ผ่านไปอีก1ปีครับเพื่อนๆครับ 2566 กำลังจะผ่านไปแล้วนะครับ ก็เท่าที่ผ่านมาทุกธุรกิจทุกคนโดนหมดด้วยบรรยากาศของโควิดนะ เศรษฐกิจทั่วโลกมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้เราก็ ประคองประคองกันไปนะ เพราะว่า คือไม่อยากให้มันเครียดมากนะ ร้านลุงหนอก็ เปิดมาได้สักร่วม10 ปีแล้วครับนะ ก็ โดนเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่ส่วนหนึ่งคือโลกปัจจุบันมันก็มีช่องทางจัดจำหน่ายเยอะแยะนะครับ เราก็เข้าใจนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ถือโอกาสอันนี้คุยกันก็คือถือโอกาสเพื่อ สวัสดีปีใหม่ไปด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มของลูกค้าขาประจำหรือลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่เข้ามาอุดหนุนสนับสนุน สินค้าที่ร้านลุงหนอตลอดเลยนะครับ ช่องทางจัดจำหน่ายลุงหนอก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะเหมือนเดิมนะครับ Facebook นี่เข้าหน้าเพจว่า Nhor Shop นะครับ NHOR เว้นวรรคแล้วก็ช็อปนะ ตรงนั้นเข้ามาลุงหนอก็โพสต์วันวันหนึ่งก็โพสต์ไปหลาย หลายหลายสินค้าแหละว่ามีอะไร inbox เข้ามาได้ ส่วนหน้า YouTube ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลาย ๆ ท่านบางทีก็ให้ไอเดียลุงหนอมาในการทำคลิป YouTube เนาะไม่เป็นไรครับ ช่วยๆกันไป รีวิวกันไป มีข้อมูลอะไรสนใจอยากจะทำก็แวะมาทำได้นะครับ เพราะตรงนี้คือสิ่งหนึ่งคืออย่างที่บอกก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคนเรามันมีทางเลือกหลายทางเนาะเอางี้ดีกว่านะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าฟันฝ่าปี 66 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลุยกัน ปี 767 ต่อนะครับผมนะ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน ให้ฉัน ได้พบกับวันสวยงาม อยากขอบคุณ ที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริง ถึงเธอจะอยู่แสนไกล ก็ยังจะคอยส่งใจ ไปหาเธอ ไปหาเธอ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ Happy New Year 2567 สู้กันต่อนะครับ ผ่านมาแวะมานะ ร้านลุงหนอนะ